ยังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับของเก่านะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เตรียมความพร้อมค่ะในการดูแลและก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะอย่างจังหวัดพิษณุโลกซึ่งปัจจุบันค่ะก็พบว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะที่มักจะเดินทางด้วยรถไฟไปท่องเที่ยวตามโบราณสถานต่างๆติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดพิษณุโลก เมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งทางภาคเหนือตอนล่าง ที่มีโบราณสถานและประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาเรียนรู้อย่างมากมาย ปัจจุบันได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจำนวนมาก การเดินทางโดยใช้รถไฟเป็นพาหนะในการท่องเที่ยว ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมาก ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก ต้องเตรียมความพร้อมในการดูแลและต้อนรับนักท่องเที่ยว
พิษณุโลกเราเป็นเมืองการท่องเที่ยวก็มีชาวต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่เยอะแล้ว เราได้เตรียมความพร้อมโดยบุคลากรของเราได้เพิ่มความรู้ในด้านภาษาต่างๆ ปัจจุบันภาษาอังกฤษเวลาประกาศทุกครั้งภาษาไทยเราก็พร้อมภาษาอังกฤษไปด้วย ก็ในด้านการบริการเราจัดให้บริการเต็มที่โดยเฉพาะช่วงที่มีผู้โดยสารใช้บริการมาก
การปรับปรุงการให้บริการต้องทำควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรของการรถไฟ โดยมีการอบรมเจ้าหน้าที่ ให้มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
อ๋อบุคลากรของสถานีของเราตอนนี้เราก็พยายามเพิ่มความรู้ในด้านต่างๆ ก็มีการอบรมเองโดยเชิญบุคลากรอาจารย์ข้างนอกมา แล้วก็มีการส่งออกไปอบรมที่กรุงเทพเป็นศูนย์ใหญ่ ก็เพื่อรองรับ เอ อี ซี นี่ฮะ
จากการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกปลอดภัย และใช้บริการรถไฟในการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ รายงาน